ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็เล่นได้แบบว่าที่เตรียมทีมไว้เลยนะคะ ค่อนข้างแบบไม่ค่อนข้างดิต้องเรียกว่าสุดยอด แผนวันนี้ก็ไม่ได้ออกหมดนะคะ คือตั้งใจจะออกหมดแต่ก็มันเป็นจังหวะที่บางทีเขาก็เสิร์ฟเสียในแผนที่เราสั่งไปที่เราอยากจะเล่นมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันก็เป็นจังหวะที่เขาก็ทำพลาดไปด้วยอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราไม่สามารถที่จะออกแผนที่เราอยากออกได้มากกว่านี้ค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณแฟนๆที่อยู่ที่ไทยด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณแฟนที่อยู่ที่ตุรกีด้วยนะคะ ก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนเชียร์พวกเราต่อไปนะคะ ยังมีอีกหลายเกมค่ะ วันนี้แค่แมตช์แรกนะคะ ก็ยังมันขนาดนี้เลย แล้วก็แมตช์ต่อๆไปคงจะมันมากๆไงฝากกำลังใจมาให้พวกเราเยอะๆนะคะ